สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับหมอ บ้านนอกคือเก่า ตอนนี้หมอกำลังสิมาซอยอัน ทอนกล้วยพี่น้องต้นกล้วย แต่ต้นกล้วยเนี่ยพี่น้อง ซอยให้งัวพี่น้อง ซอยให้งัวกินยามแลงๆผสมกับห้ำเนาะ กับห้ำและหัวอาหารพร้อมพี่น้องเอ้ย มึงสิไปซอยเบิ่งเด้อพี่น้อง มัน ยามเนี่ยมันบ่มีหญ้าพี่น้อง บ่ได้ปลูกหญ้านะพี่น้องให้กิน ตอนกล้วยไปก่อน ตอนกล้วยกับห้ำผสมห้ำพี่น้อง ให้กินเช้าแลงเช้าแลง ตอนเที่ยงบ่มีเวลาให้มันกินก็เลยบ่เอาให้พี่น้อง กินแต่ตอนเช้ากับตอนแลง เสียงป่าจวดจวดเนาะ บ่ได้ไปทางใดบ่นี่ ยามค่ำๆมา ออกเว้นคืนนี่พี่น้องเขาเว้นคืนนี่ คืนนี้เขาเว้น มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็มาซอยถอนกล้วย ซอยถอนกล้วยเนี่ยให้งัวพี่น้อง เอาหยัง มาครับพี่ติ มาเข้ากล้องน้ำแน่นี่ มันไปซื้อหยัง
แพมเพิร์ส
จักพันให้เพิ่นเนาะ
22
22ลูกสาวมาอั่น เอาเงินพี่น้องไปซื้อแพมเพิร์ส ลูกสาวกกอะไร เป็นแต่มือดีมือมากระเดกระเดมาให้สบายดีกล้องก็บอกสบายดี 22,000ไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกสาวพี่น้อง กำลังซอยถอนกล้วยอยู่เพิ่นมาขอเงินไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกสาว สลาใน22,000พี่น้องเงินกีบ อะ ไปเลยได้เงินละแลนนะพี่น้องมันสิไปซื้อขนมมาจ้ะ ซอยถอนกล้วยต่อพี่น้อง เป็นมันเหี่ยวละถิ่มซะ สดมัน ลูกสาวของอ้ายกล้องพี่น้องมาจากเขากล้อง เสียงตีนรถไปแล้วได้เงินไปแล้ว ใช่กินเช้าแลงเช้าแลงพี่น้อง งัวก็บ่ได้งามดอกหักปล่อยบ่ได้มันสิไปหาถือเซิง ก็เลยผูกไว้ กินเพื่องกินห้ำนะพี่น้องกับทอนกล้วยนี่แหละ ผสมกับหัวอาหารเนี่ยหน่อยหนึ่ง แล้วนะพี่น้องบ้านเนี่ย ทอนกล้วยยังหลายอยู่แต่ว่า บ่ได้ให้เพิ่นหลาย ประหยัดไว้พี่น้อง อันนี้ห้ำพี่น้องนี่ ห้ำนี่เขาแส่พวกอาหารเนี่ยแล้ว ผสม กันร่วมกันกับ พวกอาหารเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องใส่พี่น้องมาใกล้ๆนี่ให้มันก็ร่นเข้ากัน แล้วก็ไปให้งัวกินบัดนี้พี่น้อง พาไปเบิ่งงัวกันพี่น้องเอ้ย งัวน้อยๆหนึ่งดอก งัวพันธุ์น้อยอันนี้บ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่ มีห้ำกับหัวอาหารกับอัน ต้นกล้วยพี่น้อง ใส่มุนๆผสมกันให้มันกิน มันกินก็คือสิแซ่บจวบจวบ มันสิพีไว้พี่น้อง ให้คำว่าเบิ่งกดอยากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หมอบ้านนอกนำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิป นี่ก็ ขอฝากสำนีนะพี่น้องคลิปสั้นๆพี่น้อง ขอฝากสำนีนะพี่น้องติดตาม ส้มคลิปหน้าพี่น้อง ว่าจะเอายังลงเนาะพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง